สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับเพื่อนๆ ที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับทั่วไทยทั่วโลก นะครับทั่วทุกภาค ของประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ ปลูกอ้อยคั้นน้ำนะครับ วันนี้นะครับ ก็ มีภารกิจนะครับนิดหน่อย นะครับไม่มากแต่ว่า เหนื่อยมากๆนะครับ วันนี้ก็ เวลานี้ก็ใกล้ๆเที่ยงนะครับ ใกล้ๆเที่ยงก็ ยังอยู่ใน ไร่อ้อยนะครับยังไม่ไปไหน นะครับ วันนี้ก็คือมีภารกิจนะครับมาย้ายต้นอ้อยนะครับนี่ต้นเล็กๆนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับ อันนี้ ก็ย้ายมาจากอีกที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นอ้อยสีสำโรงนะครับ ซึ่งก็ย้ายมาจากอีกที่หนึ่ง ที่ว่า ฝั่งโน้นนะครับที่ได้ปลูกไปก็ประมาณ2 อาทิตย์แล้วนะครับ แต่บังเอิญว่า พอปลูกได้2 อาทิตย์ นะครับ ฝนก็ตกหนักมากนะครับตกติดๆกันหลายวันเลยนะครับ ทีนี้ ก็ทำให้น้ำท่วมนะครับเพราะว่า ร่องระบายน้ำนะครับ ยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็ทำให้น้ำขัง นะครับ ก็เลยต้องมาขุดที่ดอนนะครับที่สูงกว่าที่โคกนะครับเป็นที่โคกมีอยู่นิดหน่อยนะครับเหลืออยู่นิดหน่อยที่นี่ ก็ต้องขุดย้ายต้นอ้อยนะครับ ย้ายจากโน่นก็มาปลูกที่นี่ นะครับ ก็ได้ไม่มากนะครับบริเวณแถวนี้ก็ได้20 หลุมนะครับ เป็นอ้อยสีสำโรงนะครับ ก็ทำท่าว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยนะครับ เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับ ที่ผมปลูกเสร็จก็ได้2 อาทิตย์เหมือนกันนะครับ ก็ปรากฏว่าน้ำท่วม แล้วก็ตายหมดเลยนะครับเพราะอ้อยเพิ่งปลูกน้ำขังยาวก็ตายหมดนะครับ ปีนี้ก็เพาะพันธุ์กันใหม่แล้วก็ปลูกกันใหม่พอปลูกได้2 อาทิตย์เหมือนเดิมครับ น้ำท่วมเหมือนเดิม ก็เลยต้อง ย้ายมากระทันหันเลยนะครับ ย้ายกัน2 วันแล้วนะครับ เพราะว่าขุดหลุมขุดไร แล้วก็ได้ลงหลุมเสร็จไปวันนี้นะครับเพราะว่าต้องรีบย้ายก่อนไม่นั้น รากเขาจะเปื่อยหมดนะครับต้นจะเปื่อยแล้วก็จะตายหมดนะครับเพราะว่า รากเขายังอ่อนอยู่นะครับ ก็เพิ่งได้ไป20 กอนะครับ20 หลุมนะครับเป็นอ้อยสีสำโรงนะครับ ก็ เหนื่อยนะครับบางครั้ง เราไม่รู้ว่า การปลูกอ้อยจะมีอุปสรรคอะไรกันบ้างนะครับ เหมือนอย่างนี้ก็ ปีนี้ก็มาเจออุปสรรคกันอีกนะครับก็คือ ฝนมาเร็วก่อนกำหนดเลยนะครับปีนี้แล้วก็มาแรงมากๆนะครับ น้ำก็ไหลมาจากบนภูเขานะครับก็มาขังไว้บริเวณแถวนี้ นะครับนี่ก็ทำให้น้ำท่วมน้ำขังกันนะครับ ก็ ปลูกรีบปลูกกัน นะครับก็ไม่ได้ลองพื้นลองอะไรนะครับเพราะว่าต้องรีบเอาอ้อยมาฝังกันก่อนนะครับ ส่วนที่เห็นนะครับนี่บริเวณแถวนี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ แปลงนี้ก็เป็นลูกผสมนะครับ ระหว่างอ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์ แล้วก็อ้อยสิงคโปร์นะครับก็อยู่ในแปลงนี้นะครับ ก็อายุก็ 3-4 เดือนกันแล้วนะครับบริเวณแปลงนี้ นะครับ เป็นอ้อยสิงคโปร์กับอ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์นะครับ มี3 เดือน4 เดือน5 เดือนนะครับก็เป็นรุ่นเป็นรุ่น นะครับ อยู่ใน บริเวณแถวนี้ นะครับ อันนี้ก็ นะครับนี่ก็บางโกนะครับอันนี้ที่ท่านเห็นอยู่อันนี้ก็มีต้นเดียวบ้างนะครับมีก็ปลูกต้นเดียวบ้าง2 ต้นบ้างนะครับ ก็แล้วแต่นะครับที่ เพาะชำไว้นะครับ บางกอก็ต้นเดียวบางกอก็2 ต้น3 ต้นแล้วแต่นะครับเพราะว่า นะครับผมก็ เดี๋ยวนี้นะครับ เวลาปลูกอ้อยผมก็ไม่ได้ปลูกมากนะครับ คือไม่ได้ใส่หลายต้น แล้วก็ไม่ได้ใส่หลายท่อนนะครับ ก็ใส่แค่ท่อนเดียว นะครับอาจจะมีต้นเดียวบ้าง2 ต้นบ้างนะครับ ก็แล้วแต่ นะครับ เพราะว่าการเราปลูกนะครับ เราก็ไม่ได้ต้องการต้นแม่มันเท่าไหร่นะครับ เพราะบางทีต้นแม่ที่ขึ้นมาถ้าเราปลูกหลายๆท่อนนะครับ 4-5 ท่อนแบบเนี้ย ต้นแม่ขึ้นมาบางทีเนี่ยมันก็จะเล็ก นะครับเพราะว่ามันขึ้นมาเยอะ พอเล็กเนี่ยแทนที่ว่า เราจะได้ต้นอ้อย เรากลับมาได้ต้นตะไคร้ แทน นะครับ ช่วงหลังๆผมก็เลยเปลี่ยนวิธีปลูกใหม่นะครับคือใส่น้อยๆ แล้วก็ เลี้ยงให้เขาโต นะครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องการก็คือ หน่อที่ขึ้นมาใหม่นะครับ ผมจะไม่ค่อยต้องการต้นเดิมเท่าไหร่นะครับต้นแม่ไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่ แต่ต้องการที่สุดคือต้นลูกนะครับ หน่อที่เขาจะขึ้นมานะครับ เพราะว่า หน่อที่เขาขึ้นมานี่ก็ต้นเขาจะใหญ่จะสมบูรณ์ นะครับ ก็จะเป็นต้นเล็กแบบต้นตะไคร้นี่ก็จะมีน้อยมากๆนะครับ ผมก็เลยปลูกแค่ น้อยๆนะครับ ปลูกแค่ต้น2ต้นใน1กอนะครับเพื่อที่จะเอาต้นลูกเขานะครับ แต่นี้ผมบอกเสียก่อนนะครับเพื่อนๆครับคือมันอยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนนะครับไม่มีอะไรที่ว่าถูกอะไรผิดนะครับ บางคนก็ใส่หลายท่อน นะครับไอ้นั้นก็ถูกนะครับไม่ใช่ผิดนะครับ ก็ไม่ได้ นั้นอะไรนะครับ มันอยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ แต่ส่วนผมเองนะครับช่วงหลังๆนี้ก็คือ ใส่น้อยๆนะครับต้น2ต้น แล้วก็เอาหน่อของเขา นะครับ เพราะว่า หน่อส่วนมากแล้วนะครับที่ขึ้นมาใหม่ นะครับ 90% นะครับ 90% ก็คือต้นเขาจะใหญ่ นะครับ ในอย่างตัวอย่างนะครับผมให้เพื่อนๆได้ดูนะครับในอย่างกอนี้นะครับ เนี่ยนะครับกอนี้ก็คือนะครับ ผมก็ปลูกแค่ต้นเดียวนะครับ ปลูกต้นเดียวนี่นะครับคือต้นแม่ นะครับต้นแม่ของเขา นะครับเขาขึ้นมาก็จะเล็ก นะครับจะสั้น นะครับแต่ว่าหน่อ นะครับดูนะครับหน่อที่เขาแตกมานะครับที่เขางอกมาทีหลัง นะครับ หน่อเนี่ยเขาก็จะใหญ่จะสมบูรณ์ นะครับ จะสมบูรณ์ทั้งนั้นนะครับ แต่ถ้าบางทีเราใส่หลายๆต้นนะครับก็ มันก็มีใหญ่บ้างเล็กบ้างไอ้นั้นก็ธรรมดานะครับ เหมือนอย่างนี้นะครับอันนี้ผมก็หักต้นแม่ออกแล้วนะครับ เพื่อต้องการเอาหน่อ นะครับเอาต้นลูกของเขานะครับต้นที่โตๆนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการปลูกอ้อยเราก็ ต้องการ ต้องการลำนะครับต้องการลำไม่ใช่ต้องการปริมาณ นะครับบางครั้งก็ขึ้นมาเป็น 10-20 ต้น แต่ต้นเล็กๆนะครับก็ ไม่ได้น้ำหนัก นะครับ บางครั้งเราก็เสียเวลานะครับช่วงหลังผมก็เลย นะครับปลูก นะครับต้นน้อยๆเนี่ยแหละครับนี่ นะครับ นะครับให้เพื่อนๆได้ดูอันนี้นะครับนี่ก็ปลูกต้นเดียวนะครับนี่ผมก็หักต้นแม่ออกไปแล้วนะครับก็เหลือแต่ต้นลูกที่ขึ้นมาใหม่นะครับ เขาก็ เราก็จะได้เป็นต้นโตๆขึ้นมานะครับ ต้นโตก็ถือว่า พอประมาณแล้วครับพอประมาณ นะครับไม่ถึงกับใหญ่โตมโหฬาร นะครับ แต่เราก็ถือว่าเราได้ต้นลูกเป็นต้นที่ สมบูรณ์ นะครับ สมบูรณ์ นะครับถือว่าใหญ่ก็ โอเคก็พอประมาณนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ฝนตกเยอะมากนะครับในภาคใต้นะครับตกแรงด้วยนะครับ ก็เลยทำอ้อยอะไรช่วงนี้ก็ลำบากสักหน่อยนะครับเพราะว่าพื้นที่ของผมเองก็ เป็นพื้นที่ที่ต่ำนะครับ ไอ้ที่ต้นโตแล้วนะครับ เนี่ยต้นโตแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าที่เพิ่งปลูกใหม่เนี่ยก็จะมีปัญหาหน่อยนะครับถ้าฝนตกเยอะเกินไป นะครับ อันนี้ผมก็คลุมหน้าดินเรียบร้อยแล้วนะครับ กันหญ้าไว้ นะครับ ก็ก่อนที่จะขุดหลุมก็คลุมหน้าดินไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ขุดหลุมปลูก นะครับอันนี้เพื่อ คลุมหน้าดินไว้ไม่ให้หญ้าขึ้นนะครับ หญ้าขึ้นแล้วก็ ให้ เดี๋ยวให้เขาโตก่อนสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยใส่ปุ๋ย ให้รากเขาเดินให้ดีก่อนแล้วค่อยใส่ปุ๋ยนะครับเพราะว่าไม่ได้ลงพื้นอะไรถ้าเราใส่เลยนะครับ เดี๋ยวรากเขาก็จะมีปัญหา นะครับเพราะว่ารากยังอ่อนบางทีเจอปุ๋ยเค็มๆนะครับก็ ทำให้เขาตายได้นะครับก็เลย อีกประมาณ2 อาทิตย์นะครับผมถึง จะเอาปุ๋ยมาใส่ สักนิดหน่อย นะครับ เพื่อบำรุงเขานะครับ ครับเพื่อนๆครับก็ วันนี้นะครับ ก็ ดูกันแค่นี้นะครับเพื่อนๆครับ ก็ขอให้กำลังใจ นะครับทุกๆคนนะครับ ที่ ปลูกอ้อยคะน้ำ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อนๆครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ